สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม พบพ้อกันกับบ่าวเทพอีกแล้วครับผม ช่องเทพทั่วไทยนะครับ มื้อนี้มาบอกเคล็ดลับวิธี หรือแบบว่าเฮ็ดให้มันแซ่บนะครับ เพิ่นน่ะ คือมาย่างหม่ำกับย่างไส้กรอกครับผม หรือปิ้ง หรือปิ้ง บ้านเฮาเอิ้นปิ้ง ปิ้งหม่ำ ย่างเอาครับ มันจั่งหอม มันจั่งแซ่บครับผม มื้อนี้ย่างแบบว่าสะดวกสบายครับ บ่ได้ใช้ถ่านครับ ใช้กระทะ บ่แม่น ใช้เตาไฟฟ้าครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ เคล็ดลับบ่าวเทพย่างจั่งใดจั่งให้มันหอม จั่งให้มันแซ่บครับผม นี่แหละครับ กำลังย่างอยู่นี่แหละ หม่ำครับ หม่ำ นี่ครับ หม่ำ นี่ครับ หม่ำ นี่ หม่ำ พี่น้องเห็นบ่ หม่ำนี่ ผ่าออกมาแล้วครับ นี่ทางหลังมัน นี่ครับ อันนี้ไส้กรอกครับพี่น้อง นี่ไส้กรอกครับ นี่ไส้กรอกครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ไส้กรอกเนื้อครับ นี่มาย่าง บอกเคล็ดลับพี่น้องว่าวิธีย่างจั่งใดมันจั่งสิแซ่บ นี่เบิ่งพี่น้อง หอมฮวนๆ เลย นี่แหละครับ กำลังย่างครับ หม่ำ หม่ำ หม่ำบ้านแพง <laughs> ของฝากจากอีแม่มื้อนั้นแหละครับผม ก็เลยเอามาย่างสู่พี่น้องกินครับผม นี่แหละครับ มาบอกเคล็ดลับวิธีย่างครับ ย่างหม่ำนี่ต้องมีเคล็ดลับด้วยครับ นี่ครับ ต้องผ่าเคิ่งครับผม แบบว่าให้มันสุกเข้าไปทางในเนาะครับ มันจั่งเป็นตากิน คันย่างแบบโคโลเลยเป็นแท่งเลยนี่ ทางในบ่สุก สุกแต่ทางนอกครับผม แต่ว่าตามจริงมันก็กินได้แล้วล่ะครับผม นี่ แต่ว่าเฮามาอุ่นไฟจักหน่อยครับผม ฆ่าพยาธิ ฆ่าพยาธิ <laughs> โอ้ หอมเด้พี่น้อง นี่ครับ ควันขึ้นแล้ว อายหุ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 ยแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ มากินนำกันครับผม ย่างหม่ำกับบ่าวเทพครับ มื้อนี้ นี่ละ โอ้ หอมแท้วะ นี่แหละครับ เคล็ดลับ คือต้องแบบแผ่เคิ่งครับผม หรือปาด ปาดให้เป็นลายยาวนะครับ กับไส้กรอกคือกันครับผม โอ้ ฮ้อน เทิงฮ้อน เทิงหอม นี่ครับ มันสิเริ่มไข่ขึ้น ไข่ขึ้นแล้วครับผม สะดวกสบายครับ มื้อนี้ ย่างเตาไฟฟ้า บ่ได้ดังไฟยาก บ่ต้องมีควันครับผม นี่ละ สมัยใหม่ครับผม ตะกี้ โอ้ย ดังเตาถ่าน เป่าแล้วเป่าอีกอยู่ ซั่วสิเป็นถ่าน <laughs> มาพี่น้องมากินนำกันครับ หม่ำกับไส้กรอกครับ นี่ มีเคล็ดลับเด้พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ เห็นไดพี่น้องว่า มันสิแซ่บคือบ่าวเทพว่าบ่ โอ้ หอมเป็นตาหน่ายเลยครับ นี่แหละครับ วิธีย่างครับ บ่อนคูรูปาดลงคูรูนี่โอ้ยมันบ่สุกเด้พี่น้องมันสุกแต่ข้างนอก โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนี่ ย่างให้กินแบบสดๆเลยพี่น้อง กินนำกันครับมื้อนี้ กินคาเตาเลยก็ว่าได้ <laughs> มาพี่น้องมา พี่น้องได้หยังกินน้อทางนั้นน้อ เอิ้นบ่าวเทพแหน่เด้อ บ่าวเทพกำลังย่างหม่ำอยู่ครับหม่ำกับใส่กรอกครับ หม่ำเนื้อ ใส่กรอกเนื้อคือกันครับผมอีแม่เราตอนวังสงกรานต์นั่นล่ะ เราฝากมาอยากให้ลูกชายได้กินพะนะ ชายก็มาจัดให้อย่างสะสมใจซะนี่ กำลังย่างฮ้อนๆเลยพี่น้อง นี่ล่ะสิกินคาเตานี่แหละครับพี่น้อง ทั้งฮ้อนถ้าเบิ่งว่าพี่น้องมันสิเป็นจั่งใดมันสิแซ่บบ่ โอ้หวานสุดยอดแล้วบ่าวเทพว่านี่ มากินนำกันเด้อครับผม นี่ พี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือนี่แหละครับข้าวเหนียวฮ้อนๆสูตรบ่าวเทพข้าวเหนียวครับกินคาเตาเลยมื้อนี้ มาพี่น้องมากินนำกันครับผมนี่สูตรบ่าวเทพต้องมีข้าวเหนียวครับ นึ่งแล้วใหม่ๆฮ้อนๆครับ โอ้บ่าวเทพก็ว่าสุดยอดเลย โอ้พริกจักหน่อยกันโอ้บ่มันปิ้น แม่น น้ำมันออกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดพี่น้องว่าพุ่นน่ะ โอ้เหี่ยเห็นนะพี่น้องเป็นตากินบ่แดงจึ่งครึ่งเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับ กินง่ายๆครับสไตล์บ่าวเทพครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องมา มีคาเตาเลยพี่น้อง สุดยอดเลยเหรอ หอม โอ้ย เครื่องฮ้อนกับพองกันพี่น้อง หม่ำครับหม่ำ ย่างไปนำกินไปนำมันจั่งแซ่บเพิ่นว่า มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ จั่งฮ้อนกับพร้อมกันพี่น้อง โอ้แซ่บครับ จั่งฮ้อน จั่งพี่น้องเห็นเป็นตากินบ่แดงจึ่งครึ่งเลยพี่น้อง อันนี้ใส่กรอกครับ ว้า นี่ครับใส่กรอกพี่น้อง นี่ใส่กรอกได้พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ครับใส่กรอก ทั้งนี้ก็ใส่กรอกคือกันครับ มาครับพี่น้องมากินนำกันครับ ย่างหม่ำสูตรบ่าวเทพ พริกกันพริกกัน โอ้หอม แอนหอมดิ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิพากเลย นี่แหละครับ หม่ำเครื่องคอใส่กรอกอีก2คอครับ กินคนเดียวครับ บ่ต้องอีหยังมากมายครับซ้ำนี่ก็อิ่มได้คือกันครับผม ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหนึ่งเราไม่ไหมครับ มาพี่น้องมา กินนำกันกับบ่าวเทพเด้อ มาครับ เดี๋ยวนางถ่ายข้าวกัน ให้มันสุกแฮมๆกันช่วงนี้กำลังหอม หอมเตะดังหินๆเลยตอนนี้ นางถ่ายจะข้าวพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หลังจากนั่งถ่าข้าวนึงครับ เนื้อหม่ำเฮาก็เริ่ม สิสุกแล้วนะครับผมนี่หลังจากนั่งถ่าปีนจังน้อยกันพลิกพลิกพลิกเบน เหลืองงามบ่พี่น้องเหลืองบ่พี่น้องว่า เหลืองงามบ่นี่ โอ้หอมห่วยๆเลยเป็นตะกินกับฟองกันพี่น้อง นี่ครับ หลังจากนั่งถ่าข้าวนึงครับ พี่น้องครับมากินนำกัน สิว่าบ่าวเทพบ่เอิ่นเด้ <laughs> บ่าวเทพเอิ่นเราเด้ครับผม พี่น้องมา กินนำกันครับผม มาครับพี่น้องมากินนำกันครับกินข้าเตาเลย บ่ต้องยังเบายังไรครับ เฮ้ย มันจังแสบโอ้ยทั้งหวัน นี่ อุ้ยโอ้ หลุดคำ ข้าวเหนียวห่อนๆคือเก่าครับ กับหม่ำบันแพง ห่อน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  อันนี้ใส่กรอกพี่น้องโอ้ห่อน เนี่ยครับผู้ใดบอกกินข้าวเตามันก็ห่อนทั้งสี่พี่น้อง บ่กินข้าวเตาก็บ่แซ่บครับ สุดยอดปานนั้นพี่น้องเอ้ย แดงจึงครึ่ง สุกหรอ พี่น้องได้ยังกินน้อทั้งนั้น บ่มีนอกกินก็มากินน้ำบาวเทพเด้อ นี่ครับมาบอกเคล็ดลับวิธีการย่างให้มันหอมครับ ย่างจังไดให้มันสุกครับสุกหอดทั้งนอกทั้งใน เป็นตะกินครับ นี่ พี่น้องเห็นป่ะ โอ้โหฮ้อนอีกแล้ว ใส่กรอกมันฮ้อนครับเป็นมันหมู มันออก โอ้ เตามือใส่ยังฮ้อนเตา ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง ติดแต่บ่มีน้ำปลาแดกให้จ้ำมื้อนี้ ทุกคนมาเบิ่งโอ้ยบ่าวเทพเฮ็ดหยังน้อย่างหม่ำครับย่างหม่ำกับใส่กรอก มาบอกเคล็ดลับพี่น้องซื่อหรอกครับ ย่างจั่งใดให้มันแซ่บครับให้มันสุกฮอดทั้งนอกทั้งในครับ นี่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ต้องผ่าครึ่งครับ คันย่างเป็นขอเลยมันสิบ่สุกครับ สุกแต่ทั้งนอก บ่ได้ใส่เตาถ่านยากพี่น้อง เตาไฟฟ้าก็สุกได้คือกัน ฮ้อนพี่น้อง หม่ำกับใส่กรอกพี่น้องมาเด้อ กินนำกันกับบ่าวเทพ ของฝากจากอีแม่มื้อนั้นล่ะ โอ้ยหอมครับ ทั้งหอมทั้งแซ่บ พี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายครับ เฮ็ดจั่งใดมันแซ่บโอ้ย แดงงามบ่พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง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 หม่ำเด้ครับนี่หม่ำ ย่างไปนำกินไปนำพี่น้อง แซ่บคือเก่า หายากเด้ครับ อยู่ในเมืองอยู่กรุงเทพฯ สิได้กินจั่งซี้ครับ ต้องกลับต่างจังหวัดเท่านั้นครับ ของแท้ ของแท้ครับ มีแต่เนื้อล้วนๆ ครับ บ่ได้ผสมหยังเลยครับ บ่าวเทพการันตีครับ หม่ำบ้านแพง โอ้ย ฮ้อน บีก็บ่ได้ ไส้กรอกกับบ้านแพง โอ้ย มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันกับบ่าวเทพครับ โอ้ย คำนี้คือคำใหญ่แท้วะ บีแน่ มันฮ้อนจั่งซี้ กินคาเตา โอ้ ฮ้อน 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 นี่พี่น้อง คำนี้ คำนี้ มาเด้อ อย่าอืดน้ำลายนำบ่าวเทพเด้อ บัดสิอืดน้ำลายนำบ่าวเทพเด้ ว่าเห็นบ่าวเทพกิน โอ้ย อยากกินหม่ำ อยากกินส้มเด้ สิว่าเด้ ทีแรกว่าสิเอามาเป็นกับแกล้มนะครับ มื้อนี้หิวข้าว เลยมาเป็นกับข้าว แดงงามบ่ แดงจึ่งขึ่งพี่น้อง โอ้ ฮ้อน ฮ้อน บายแฮงก็บ่ได้ มันฮ้อน บ่าวเทพขอขอบคุณทุกยอดไลค์ ทุกยอดติดตามเด้อครับผม ที่ กดติดตามให้บ่าวเทพครับ เว้าไปนำกินไปนำพี่น้องมันจั่งแซ่บ ที่กดติดตามให้บ่าวเทพ จั่งใดบ่าวเทพก็ขอขอบคุณครับผม ช่องเทพทั่วไทยครับ ที่กดติดตามบ่าวเทพเนาะครับ ทุกกะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับผม จั่งใดก็ฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนแหน่เด้อครับผม สำหรับผู้ใดบ่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้บ่าวเทพนะครับ นี่ครับ ติดตามครับ คำว่าติดตามข้างล่างนี่ครับ กดให้บ่าวเทพแหน่เด้อ สำหรับคนที่ติดตามแล้ว บ่าวเทพก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับผม บ่าวเทพสิบ่ลืมพระคุณครับ มีโอกาสกะสิไปยามพี่น้องทุกสู่คนนะ โอ้ เว้ากะลิ้นพันกันเนาะ <laughs> จั่งใดกะบ่าวเทพก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับผม คลิปหน้าสิมีหยังกดติดตามไว้ครับผม สวัสดีครับ